ผู้ชมครับตอนรับเข้าสู่รายการ F1 Money นะครับรายการที่จะอัปเดตข่าวไวประเด็นแรงพร้อมวิธีเร่งแซงการลงทุนวันนี้มาเจอกันวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะครับวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นะฮะ วันนี้โจทย์ที่เราอยากจะชวนคุยก็คือเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีครับบางท่านหลายท่านเลยแหละน่าจะมีการกระจายพอร์ตการลงทุนไปยังพวกหุ้นเทคโนโลยีกันอยู่บ้างและช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นสัปดาห์ที่หุ้นเหล่านี้ค่อนข้างผันผวนมากๆนะครับวันนี้ถ้าไปดูตลาดหุ้นเอเชียหลายตลาดที่มีหุ้น tech นะครับอย่างเกาหลีใต้นี่ก็ฟื้นกลับมาได้ค่อนข้างแรงแล้วพวก SK Hynix พวก Samsung ก็เริ่มกลับมานะครับแต่วันนี้ก็ยังอยากจะถามกันอยู่นะครับว่าพวกหุ้นเทคโนโลยีหุ้น AI ธีมเนี้ย มันเริ่มน่ากลัวแล้วหรือยังมันเป็นฟองสบู่แล้วหรือเปล่าแล้วเราจะต้องลงทุนกันยังไงอันนี้จะเป็นโจทย์หลักนะครับที่เราจะคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือนะครับคุณผู้ชมฝากคำถามมาไว้ได้เดี๋ยวจะชวนคุยเรื่องอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับในช่วงท้ายของรายการวันนี้อยู่กับพี่ปิงนะครับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุครับกรรมการผู้จัดการบล.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะครับแล้วก็เป็นนักกลยุทธ์การลงทุนด้วยพี่ปิงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ
เดี๋ยวคุยเรื่องฟองสบู่เสร็จแล้วเดี๋ยวคุยเรื่องนมต่อนะฮะ <laughs> ช่วงนี้กำลังเป็นประเด็นฮอตฮิตเอาฟองสบู่ก่อนโดยส่วนตัวพี่ปิงมองเรื่องของหุ้น tech ยังไงบ้างบางคนบอกว่าขึ้นมาเยอะมากแล้วแล้วก็เกิดคำถามมันเยอะแยะเลยว่าเป็นฟองสบู่ไม่ฟองสบู่ยังไง เราในฐานะนักลงทุนควรจะมองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือมันเป็นฟองแน่ๆอยู่แล้วฟองแน่ๆอยู่แล้วคุณ
ครับ
บอยคือ ฟองแน่ๆอะครับ
มีแต่ไหม
คือทำไมมันเป็นฟองเพราะว่ามันไปเข้ารูปเข้ารอยกับวงจรของฟองสบู่เนี่ยแหละ
ครับ ครับ
วงจรของฟองสบู่เนี่ยคือหลักๆแล้วเนี่ยหนึ่งมันจะเกิด สินค้าหรือ product ใหม่ๆนะหรือมีแนวโน้มเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ พอเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นของที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้มันจะเริ่มปรับเพิ่มขึ้นมันตามมาด้วยวงจรของเม็ดเงินจากเม็ดเงินลงทุนเนี่ยมันจะโถมเข้ามา
ครับ
ราคาหุ้นยิ่งปรับเพิ่มขึ้น นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยราคาหุ้นก็จะพีคแล้วก็ทุกอย่างก็บึ้มลงมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้บรรดาที่
ครับ
เม็ดเงินลงทุนที่ก่อให้เกิดบริษัทใหม่ๆในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันก็จะล้มหายไป มันจะเหลือแต่ตัวจี๊ดตัวเด่นๆนะครับพอตัวเด่นๆพวกนี้เนี่ยมันจะสามารถยืนได้และนำมาซึ่งการต่อยอดของเทคโนโลยีนั้นๆเนี่ยเกิดการเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือ
อืม ครับ
disrupt อื่นๆนะครับแล้วก็เกิดกลายเป็น
อืม
วิถีชีวิตใหม่ วงโคจรมันเป็นอย่างงี้
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นตอน .com กำเนิด .com ใช่ไหมครับก็ต่อเนื่องมาจากอินเทอร์เน็ตทุกคนก็เฮ้ยโอ้โลกใบใหม่ทุกคนก็แห่กันมาลงทุนตรงนี้ พอลงทุนเสร็จปุ๊บก็มีคน ทุกอย่างก็บูมขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วลงทุนไปแล้วมันไม่ได้ออกดอกออกผลอย่างนั้นจริงๆนะครับก็จะมีคนล้มหายตายจากไปเหลืออยู่ไม่กี่เจ้าเหลือใครบ้าง
ครับ อืม ครับ
ในโลกเทคโนโลยีเหลือ Microsoft เหลือ Apple พวกนี้ก็ต่อยอดแล้วก็กลายเป็นเปลี่ยนวิถีชีวิตเรานะครับอย่างเช่น Apple เนี่ยก็ต่อยอดทำเป็นสมาร์ตโฟนขึ้นมา
Microsoft อืม อืม ครับ
ถูกไหมก็ เหมือนจะเป็นเทคโนโลยีใหม่แต่จริงๆแล้วมันคือผสานจากของเดิม และบวกอื่นๆเข้ามา มันก็อารมณ์ประมาณแบบ นมสดที่มาจากวัวกินหญ้าอะไรเงี้ยคือเข้าใจความหมายไหมเออแม่งพิเศษมากขึ้นเออกลายเป็นของใหม่แล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตเราเรากำลังจะเป็นแบบนั้นเพราะเนี่ยเรากำลังเจอกับของใหม่
<chuckles> เออๆๆอืม ครับ
พอเป็นของใหม่เงินมันโถมเข้ามาทุกอย่างมันก็จะบูมขึ้นไปแน่ๆก็นั่นนี่ก็เรียกว่าฟอง
อืม ครับ
จุดเริ่มต้นของฟองแต่ว่า
อืม
แตกไหมอะแตก แต่เราไม่รู้ว่าแตกเมื่อไรแต่ผมไม่เชื่อว่าจะแตกเร็วๆนี้
ครับ
นะครับ
อ๋อโอเค ซึ่งพอพูดถึงฟองสบู่บางคนก็บอกว่าอุ๊ยไม่ชอบระมัดระวังไว้ดีกว่าแต่บางคนบอกว่าฟองสบู่นี่แหละจะเป็นตัวทำเงินก่อนมันจะแตกจะเป็นช่วงที่ทุกคน enjoy มากที่สุด
ใช่ ใช่
พี่ปิงมองยังไงเราต้องควรจะต้องกระโดดเข้าไปไหมหรือว่าคนที่อยู่อยู่แล้วต้องยังไงต่อต้องยังไงดี
ผมอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมการลงทุนไงถ้าไม่ทำอะไร ก็ลาออกไปเสีย
อืมเดี๋ยวก็ตกรถเออ
<chuckles> เออถ้าไม่ทำอะไรก็ลาออกไปเสียหน้าที่ของผมก็คือ
อยู่บ้านเฉยๆเออ
เกาะเกี่ยวเป็นเห็บหมาอ้าวไม่ใช่กลายเป็นเห็บฉลามอะไรเงี้ยแล้วพอถึงเวลาแล้วเราก็ต้องหนีให้ทัน
อืม
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะ
ครับ อืม
สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องถูกบีบให้เข้าไปทำอยู่ดี
อืม
และคุณจะกลายเป็นคนปลายๆยกตัวอย่าง
ครับ
ตอนทอง50,000อะไรอย่างเงี้ย50,000หรือขึ้นมา60,000
อะฮะ อืม
เราคิดว่ามันไงแพงไม่เข้าใช่ไหม
อืม
แต่พอไป67,000เราถูกบีบอะไรครับบีบให้ต้องเข้าเฉยเลย
ใช่ๆแล้วก็ดอยกันอืม
เข้าใจความหมายไหม เออเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตัดสินใจอะไรเลยสุดท้ายแล้วเราต้องถูกบีบให้ตัดสินใจอยู่ดีเราเพราะเราไม่สามารถตัดใจได้หักห้ามใจได้เราไม่ทำเราทำกันแบบนั้นไม่เป็น
อืม ซึ่งพี่ปิงบอกว่าณตรงนี้ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นปลายรอบที่ใกล้จะแตกมากๆแล้วเพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้น
ใช่ ก็มันมีคำถามตอนนี้ไงตอนนี้เป็นฟองหรือยัง
ครับ
ถ้ามันยังมีคำถามแบบนี้อยู่แปลว่ามีความกลัวเรื่องฟองสบู่มันก็จะไปเรื่อยๆ มันจะใกล้แตกก็ต่อเมื่อตอนนี้ทุกคนยืนยันว่าไม่ใช่ฟองสบู่
อืม อืม
ถูกเปล่าเหมือนทองอะ
ครับ
เหมือนทองตอน67,000อะตอนที่มันเกิด FOMO กันสุดๆอะ
ครับ ครับ อืม
โอ๊ยพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อแล้วไปอยู่หน้าร้านทองกันแล้ว ถูกไหมก็ FOMO อะอืม
อืมอืม ครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่แตกแต่มันมีการปรับฐานระหว่างทางบ้างก็ไม่ต้องน่ากลัวไม่ถึงกับน่ากลัวอะไร
ใช่ใช่คิดว่าอย่างงั้น นะครับโดยเฉพาะในยุคของทรัมป์เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
<tsk> ยากว่ะที่จะตายในยุคของทรัมป์เพราะว่า 1เขาเป็น deal maker จริงๆอะเขาเก่งจริงๆว่ะ
ครับ ครับ
รอบนี้นี่คือโชว์ฝีมือมากที่ ทำจนทุกประเทศเขาวงแตก ไม่มีใครกล้าฮั้วกันแล้วก็ต้องคุกเข่าไปคุยกับเขานะครับ
อืม อืม ครับ
เราได้เห็นฝีมือเขาอันนี้อันที่1นะตัวแปรที่1อันที่2ทีมงานคราวเนี้ยโคตรเก่งเลย
อืม
โดยเฉพาะ Scott Bessent ผมว่า เทพอะ
นั่นน่ะสิ
โชว์แบบเออโชว์ฝีมือมากเลยคราวนี้เขามาด้วยคนเก่งไง
อืม
เออมันไม่ใช่แบบว่ามาสั่วๆแบบรอบที่แล้วครั้งนี้ของจริงเตรียมตัวมาดี
ครับ
คุณดูง่ายๆอย่างตอนที่จีนเขา action เอาอยู่ดีๆก็หงายไพ่ เรื่อง Rare Earth ขึ้นมาอยู่ดีๆจีนก็เล่นก่อนเลยนะซึ่งแปลกมากไม่ใช่ท่าทีที่เป็นปกติทรัมป์ก็สวนกลับไปใช่เปล่าตามนิสัย
อืมๆ ใช่
แต่ Bessent บอกเฮ้ยอย่ายังๆๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น Bessent ออกมาดับไฟ แล้วที่เจ๋งกว่านั้นก็คือ Bessent สามารถไปกล่อมทรัมป์ได้ให้อย่าทำแบบนี้
อืม
แล้วเรื่องจบเลย เห็นเปล่า
ครับครับ
เออผมว่า Scott Bessent นี่คือเขาต้องทำ บ้าๆบอๆได้อีกอะ
อืม
แล้วอย่างล่าสุดนะครับ อยู่ดีๆก็จะแจกตังค์
อืม2,000 เหรียญ
เห็นไหม เออมีมุกไหมหุ้นขึ้นไหมแจกตังค์แจกสิขึ้นสิ
เออ อืม
เห็นไหมครับมันคือแปลว่ามันยังไปได้แล้วผมคิดว่าอีกหนึ่งตัวแปรที่ น่าคิดนะ คืออุตสาหกรรม AI เนี่ยพอมันบูมขึ้นมา
ครับ
ถ้าเรามองไปที่5ปีข้างหน้า แล้วลองคิดว่าเฮ้ยโลกของการลงทุนจะเปลี่ยนยังไงคุณบอยลองนึกภาพสิ เฮ้ยโลกการลงทุนจะเปลี่ยนยังไงวะ
อืม
มันมี AI ขึ้นมาแล้ว แปลว่าผมคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือ การใช้ AI กับการลงทุนน่ะมันจะแนบเนื้อ นะครับเสพสมบ่มิสมกันน่ะมากขึ้น มันจะเป็น partner มันจะเป็น
<chuckles> ครับ
partner ยิ่งกว่า partner แล้วคำถามคือ
อืม
AI มันมองอนาคตได้หรือเปล่า ไม่ใช่ เพียงแต่ว่า AI สามารถสังเคราะห์ข้อมูลปัจจุบันมาให้เรารับรู้ได้ และด้วยความที่มันเป็น
ครับ
partner กับทุกๆนักลงทุน
อืม
แล้วทุกๆคนเนี่ยก็จะมีธีมอันเดียวกัน
อืม
อย่างแรกนะคุณจะลงทุนภายใต้ธีมอันเดียวกัน อย่างที่2มันอาจจะมี AI Trade เจ๋งๆ AI Trade ก็แปลว่าอะไรเรียนรู้จากพฤติกรรมที่ผ่านมาในอดีตแล้วแบบท่านี้ไม่
ครับ
work ต้องเป็นท่านี้แปลว่า strategy อาจจะเป็นในลักษณะเดียว ธีมเดียว
อืม
strategy เดียว
อืม
ธีมเดียว strategy เดียวเกิดอะไรขึ้นเงินกระจุกดิ
ครับ
เงินทั่วโลกมันก็จะกระจุกเมื่อกระจุกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นใครที่ performance ก็จะ best performance ไปเลยใครที่ poor ก็
อืม
poor ตลอดกาล
อา
งั้นฟองมันก็จะไปได้อีก
อาๆๆครับ
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมคือมันจะกระจุก
ครับ
ซัดกันเข้าไปนะครับอันนี้
อืม
ส่วนบรรยากาศปัจจุบันน่ะ ถ้าจะให้บอกว่าโอ้โฮพูดอย่างงี้ก็เหมือนแบบ FOMO หรือเปล่า มันไม่ได้ FOMO นะภายใต้ข้อมูลนะ ถ้าเกิดเราถามว่าฟองณปัจจุบันน่ากลัวไหมก็เทียบกับตอน .com อะ มันมีบางอย่างที่เหมือนกัน บางอย่างที่มากกว่าแต่บางอย่างก็น้อยกว่า
ครับ
ไอ้สิ่งที่เหมือนกันก็คือมาด้วย Tech มาด้วยคำว่าเทคโนโลยีอุตสาหกรรมใหม่ๆแล้วก็บูมขึ้นมาจนแพงมากๆนะครับ
อืม อืม
สิ่งที่มากกว่าตอนนี้ก็คือขนาดของ Tech เมื่อเทียบกับ S&P ทั้งหมดสูงกว่าตอน .com Valuation เนี่ยยังพอๆกันคือแพงแต่ .com ยังดูแพงกว่านะ คำว่าดูแพงกว่าหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไปดูว่าไส้ในของไอ้บรรดาบริษัทต่างๆที่มันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนั้นน่ะล่อ
ครับ
PE กันเข้าไปเนี่ย40-50 เท่าปัจจุบันก็บอกว่าไม่แค่20-30
อืม ครับ
อาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังมีเรื่องของ สมัยก่อนตอน .com เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Future Growth สวัสดีก่อนลูกคือขึ้นด้วยความคาดหวังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<chuckles> คือขึ้นด้วยความคาดหวังว่าจะเติบโตเน้นไปทางด้านนั้น
อืม
ปัจจุบันอะ Real Growth เว้ยของจริง เติบโตจริงแรงจริง
ครับ
สมัยก่อนที่มันขึ้นด้วยความคาดหวังอีกอะมันมาจากหลายๆบริษัทที่เข้ามาในอุตสาหกรรม เข้าง่ายอินเทอร์เน็ตเข้าง่ายแต่ตอนนี้
อืม
AI เราจะเห็นได้ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วกระจุกตัวรายใหญ่
อืมใช่
นี่คือข้อดีแล้วผมคิดว่าเรื่องที่เจ๋งที่สุดเลยนะก็คือ
ครับ
CAPEX เม็ดเงินลงทุน เม็ดเงินลงทุนเนี่ยมันแยกออกมาได้เป็น2ส่วนที่เราต้องคิด คำถามก็คือปัจจุบันเนี่ยเม็ดเงินลงทุนเนี่ยเยอะไหม ก็ต้องบอกว่าเยอะในแง่ของตัวเลข
อะฮะ
เช่นในปี25เนี่ยโอ้โฮลงทุนกันนะฮะบรรดาพวก Big Tech 5 เจ้านะ Amazon Meta Alphabet Microsoft Oracle เนี่ย รวมแล้วเนี่ย ประมาณ 370,000 3.7 แสนล้านเหรียญ
ครับ
ขึ้นมามากกว่า 2 เท่าตัวเมื่อเทียบกับ 2 ปีที่แล้ว
อืมอืม
แล้วไอ้ผลลัพธ์ที่เราเห็น ChatGPT Gemini อะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์จากเงินลงทุนตั้งแต่ก่อนปี 20
อืม
ตอนก่อนปี 20 เนี่ยลงทุนกันโอ้โฮขำกลิ้งลิงกับหมานะฮะลงทุนกันแค่ปีละประมาณ 6-7 หมื่นเหรียญ
อืม
6-7 หมื่นล้านเหรียญแต่ปัจจุบันอะมันมากกว่าสมัยก่อนโควิดเนี่ย
ครับๆหลายเท่า
ล่อเข้าไป 5 เท่าอะ
อืมอืม
แล้วแผนในการลงทุนอะมันรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ถ้ามองในแง่ของตัวเลขอะมันเยอะ เยอะมาก สมัยก่อนเยอะอย่างงี้ไหมตัวเลขต้องไม่เท่ากับอย่างงี้อยู่แล้วแต่ถ้าเทียบกับ
อืม
GDP อะปัจจุบันเขามองว่า GDP ไอ้ที่เงินลงทุนปัจจุบันเทียบกับ GDP อเมริกาเนี่ยนะครับก็เพียงแค่ประมาณเปอร์เซ็นต์ติ๊ดๆเมื่อเทียบกับ GDP อเมริกา
ครับ
น้อยมากครับ สมัยก่อนเนี่ยคือล่อเข้าไปเกือบ 3%
อืม
นี่อันที่1นะความใหญ่เนี่ยเทียบกับสมัยก่อนแล้วถ้าเทียบกันที่เรื่องตัวเงินเยอะกว่าแต่ถ้าเทียบต่อ GDP น้อยกว่า อันที่2แหล่งที่มาของเงินลงทุนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมันจะเน้นกู้ยืมกู้หนี้ยืมสินเยอะ
ครับ
หมายความว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานไม่เพียงพอเขาต้องไปเอามาจากกระแสเงินสดจากการจัดหาเงินเยอะสมัยก่อนตอน .com ปัจจุบันเนี่ยโอ้โฮ Apple Alphabet พวกนี้โคตรรวยเลยเงินสดเยอะมาก
อืม เงินสดเพียบไปหมดใช่
เออเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายได้ครึ่งหนึ่งของมันน่ะมันมาจากทั้งโลก เนี่ยจะดูไหมล่ะ ในบัญชีผมปิ๊งป่อง
เออ
ถอนเงินออก
เราลูกค้าทั้งนั้น
ถอนเงินออกถอนเงินออกผมแม่งตกใจเหี้ยไปถอนเงินอะไรกูอยู่บ้าน อ๋อ
<chuckles>
โดนโดนอะไรบ้างโดน ChatGPT
โดนตัดนู่นตัดนี่อาใช่
โดน Gemini โดน Cloud โดนแม่งโดนเยอะมากอะมานั่งรวมๆอะ
อา
Netflix ก็ต้องโดนเปล่าใช่เปล่า
ใช่
เงินเขาเยอะมาก แปลว่าปัจจุบันน่ะมันไม่ได้กระทบกับกระแสเงินสดจากการจัดหาเงิน
อืม
มันแค่การดำเนินงานก็เพียงพอแล้วและเนี่ยแหละจุดนี้แหละที่จะทำให้ฟองสบู่ไม่แตกตอนนี้คุณบอยเพราะอะไรว่า
ครับ
คุณย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ พวก crisis ต่างๆ crisis ก็คือ เกิดฟองสบู่แล้วก็เป็นวิกฤตถูกเปล่า
อืม
ทุกๆ crisis ไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของ
ครับ
พวก financing
อืม
พวกการขอสินเชื่อ พวกการก่อหนี้
ครับ
อุตสาหกรรมอสังหาบึ้มก็เพราะว่าแม่ง leverage ด้วยการก่อหนี้
อืม
ตอน .com อะที่มันบึ้มก็เพราะว่ามัน leverage ด้วยการก่อหนี้เหมือนกัน
อืม
แปลว่าปัจจุบันน่ะมันไม่ได้ก่อหนี้เยอะหรืออาจจะไม่ได้ก่อหนี้เลย ถ้าการลงทุนเม็ดเงินก้อนโตเนี้ยเป็นแบบลิเวอร์พูล
ครับ
ลงทุนไปแล้วตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเละเทะนะครับไม่เห็นผลลัพธ์ ลิเวอร์พูลมีโอกาสล้มละลายได้เพราะว่าผมเชื่อว่าแหล่งที่มาของรอบนี้มาจากเงินกู้ แต่ AI ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ถ้ามันแม้ว่าจะลงทุนแล้วมันไม่เกิดผล
อืม
ไม่แต่ผมไม่เชื่อว่าจะถึงขนาดบึ้มเพราะมันแหล่งเงินทุนไม่ได้มาจากเงินกู้เสียเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นี่คือเหตุผลใหญ่เลยนะ
ครับอา อืม
ฟองไหมฟองแต่แตกยาก นะครับ
อืมๆ เพราะฉะนั้นอะเอาอย่างน้อยสุดเลยเนี่ยเรื่องของคุณทรัมป์ที่จะช่วยประคับประคองเนี่ยคุณทรัมป์ยังอยู่ในตำแหน่งอีก2ปีกว่าเพราะฉะนั้น ยังไม่แตกใน2ปีนี้แน่ๆในมุมมองพี่พิมพ์
เดาว่าเพราะว่า
อืม
คือ ผมว่าเขาเดิน เขาเป็น deal maker เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นกระตุ้นตลาดแล้วก็
อืมครับ ครับ
แก่นสำคัญน่าจะเป็น Scott Bessent
อืม
ยากยากที่ทุกอย่างจะบึ้มตอนนี้ถ้าจะเป็นก็ยังเป็นอาจจะเป็นอย่างที่เราเห็นคือซบเซา
ครับ
ซบเซาแต่พอคุณหายกังวลใจแรงซื้อกลับมาอีก อืม
อืม เพราะฉะนั้นในฐานะนักลงทุนเราไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องกระโดดขึ้นรถไฟคันนี้ถ้ามั่นใจว่ามันยังไม่ชนหรือว่าคว่ำในเร็วๆนี้เลยยังไงต้องอยู่
ผมคิดว่าภายใต้สถานการณ์ตอนเนี้ยเป็นแบบที่คุณบอยบอก คือเขาเรียกว่าไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกตอนนี้ศัพท์ที่กำลังใช้กันเลยก็คือ
อืม
TINA
อาใช่
There is no alternative ไม่มีทางเลือกเลย
ครับ อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเฟดก็ลดดอกเบี้ยไง
ครับ
เฟดลดดอกเบี้ยแต่เงินเฟ้อไม่ลงเงินเฟ้อมันกำลังจะขึ้น
ครับ
ได้เรื่องอะไรด้วยเรื่อง tariff ด้วยเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
สารพัดที่จะแจกเงินด้วยแจกเงินก็กระตุ้นอีกเงินเฟ้อนะครับ
ครับ
ฉะนั้นดอกเบี้ยกด ลงแต่เงินเฟ้อมาคุณถือเงินสดคุณเจ๊งคุณถือพันธบัตรคุณเจ๊ง คุณมีทางเลือกอะไรสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าจัดพอร์ตลงทุนก็คือ60เป็น Equity 40เป็น
ตราสารหนี้
บอนด์
อืม
เป็น bond แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันจะพบว่าเฮ้ย เริ่มมีเอา bond เยอะขึ้น Equity น้อยลงหลังจากโควิดนะเริ่มมีความกลัวตรงนี้แล้วก็มาพังเอาตอนปี2022คือพังทั้งคู่
ครับ ครับ
นะครับ เราจะพบว่าเฮ้ย ไอ้สิ่งหนึ่งที่เราเคยคิดจัดพอร์ต60-40อะมันไม่ได้ปลอดภัยตลอดกาล บอนด์มันสามารถพังได้ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณเจอภาวะดอกเบี้ยลงแล้วเงินเฟ้อมาเขาอาจจะหลีกเลี่ยงบอนด์กัน
อืม ครับ
เขาจะไม่ได้มองว่าบอนด์เป็นที่พึ่งมันจะกลายเป็นเงินของคุณต้องทำงานโดยการ ขาหนึ่งคือหุ้นอีกขาหนึ่งก็คือ alternative อื่นๆเช่น Cryptocurrency หรือทองแล้วในปีหน้า
ครับครับ
ไม่มีทางเลือก
อืม
ต้องเป็นอย่างงี้
อืม
อืม
แล้ว Tech เนี่ยมันจะยังคงกระจุกอยู่แค่ไม่กี่ตัว Mag 7 หรือบางคนบอกตอนนี้เป็น Mag 8 แล้วอะมี Broadcom เข้ามาอีกตัวเนี่ยก็7-8ตัวนี้เงินจะไม่ออกไปไหนเพราะว่าเป็น Hyperscaler แบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ก็มีสิทธิ์หรืออาจจะมี The Star ที่สามารถ ค้นพบนะครับใช้ อารมณ์ประมาณแบบอาจจะเป็น DeepSeek เวอร์ชัน US เปิดกับ
อืม
เกิดขึ้นอีกเนี่ยก็อาจจะเข้ามาอยู่ในข่ายพวกนี้ก็ได้แต่เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นไหม
ครับอืม
นะครับแต่เงินมันก็จะกระจุกอยู่กับไอ้พวกนี้แหละ
อืม
นะครับ
เวลาพี่แนะนำนักลงทุนช่วงนี้เนี่ยหุ้น tech เนี่ยควรจะต้องมีสักมากน้อยแค่ไหนในพอร์ตครับ
คือมันเป็นหน้าที่ผมทำยังไงก็ได้ไม่แพ้ benchmark ถูกไหม benchmark คือใครMSCI
ครับ
World Index หรือจะอาจจะเป็น ETF ของ S&P 500
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากแพ้ มีวิธีหนึ่งที่ง่ายมากเลยนะ ก็มีมันอย่างเดียว <chuckles>
อืม
ถูกเปล่า
ก็ซื้อ benchmark ไปเลยอย่างงี้
เออ ก็คือซื้อ benchmark ไปเลยอันนี้คืออันที่1แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะชนะมันนะครับเราก็ต้องลดลงมาแต่เราก็ไม่สามารถที่จะลดลงไปต่ำกว่า
อืม ครับ
30% ได้แปลว่าแก่นของมันเนี่ยเขาเรียกว่า Core Port เนี่ยก็ต้องเป็นพวกนี้
อืม
ตามกระแสไปนะครับที่เหลือเราอาจจะเป็น
ครับ
Satellite นะครับหาคนที่น่าจะมีการเติบโตที่ดีกว่าหรือเก็บเกี่ยวหรือได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เราก็เอาไป
ครับ อืม
เพราะว่าจะมีเปะปะเพิ่มขึ้นเช่น
อืม
Overweight อินเดีย เกาหลีต่อเนื่องนะเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วรุ่งเรืองมากถือต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
ผมอาจจะเล่นกับจีนเพราะว่าปีนี้จีนเนี่ยโอ้โฮเห็นได้ชัดเลยขนาดโดนเรื่อง tariff โดนเรื่องไอ้ภาษี Fentanyl เข้าไปเนี่ย GDP <chuckles> ยังเกิน4อีก เกิน4 ใกล้5ก็แปลว่าพวกการอัดฉีดนโยบายการคลังของเขาเนี่ย
อืม
work ว่าได้ผลเพราะฉะนั้นปีหน้าอาจจะเติบโตอีกผมอาจจะมีจีนมีอะไรพ่วงเพื่อลุ้นนะฮะ
ครับ อืม
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนผมคงเหมือนเดิม นะครับคือใส่แหลก เพียงแต่
อืม
อย่างที่เมื่อกี้บอกเป้าหมายคือชนะ
ครับ
benchmark มันก็ต้องมี benchmark ด้วยแล้วก็
ครับ อืม
มีอื่นๆที่เราคิดว่าจะเติบโตได้ดีกว่า นะครับ
โอเค keyword หนึ่งที่พี่ปิงพูดตอนแรกก็คืออะเราอาจจะต้องเกาะฟองสบู่นี้ไปจนกว่ามันมีแววจะแตกอะไรจะเป็นสัญญาณเตือนให้เราหนีครับถ้าเรากลัวว่าเออวันหนึ่งมันจะแตกเนี่ยดูจากอะไรดี
ครับ ก็อย่างแรกเลยที่เราคุยกันตะกี้คุณบอยก็คือไปถึงจุดที่ทุกคนเนี่ย เชื่อมั่นว่าไม่มีฟองแล้ว
อืม ครับขึ้น Grab
อันนี้ก็อันหนึ่งแต่ผมว่าอันนี้
ก็ต้องคุยกับเราเรื่องหุ้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยอันตราย
อันนั้นคือมโนภาพไปหน่อยแต่ผมคิดว่ามันมีชุดความคิดอันหนึ่งที่มันได้ผลแล้วมันเพิ่งได้ผลกับทอง
อืม ครับ
นะครับ
ยังไงครับ
อันแรกเลยก็คือคุณหาเหตุผลที่มันจะลงไม่ได้ข้อที่1
อืมอืม
ง่ายๆนะเฮ้ยมันจะลงด้วยเรื่องอะไร
ครับ
หาไม่เจอ
อืม
สาเหตุที่มันหาไม่เจอเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะคือมีแต่ปรากฏว่ามีแล้วหุ้นก็ยังขึ้นข้ามเรื่องนี้ไปอยู่ดี
อืม
จนทำให้คุณเชื่อว่ามันไม่ใช่
อา
นะอันนี้อันที่1หาเหตุผลในการลงไม่เจอเลย นะครับ
ครับ
มีแต่เรื่องที่ชวนให้มันขึ้นนะครับอันนี้เริ่มน่ากลัวนะครับ
อืม ครับ
อันที่2ก็คือจุดที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือสังเกตไหม ตราบใดก็ตามที่คุณเวลาขึ้นน่ะขึ้นน้อยๆเปอร์เซ็นต์2 0.5% 1% บ้างไม่ได้วางวันแต่ส่วนใหญ่แล้วเน้นต่ำกว่า
ครับ
1% ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะฮะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นทุกวันอารมณ์เนี้ย
อืม ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกระฉูด 3% 5% ทั้งๆที่ก็ฐานราคาสูงแล้วนะ ก็ยังมีคนกล้าซื้อในที่ที่แพง
อืม
แล้วก็ดันให้ราคาในวันนั้นขึ้นไปแรงๆเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยแปลว่าโดน FOMO แล้ว เจอข่าวลือหลอกในตอนปลายแล้ว
อืม
น่ากลัว อันนี้ข้อที่ 2 ข้อที่
อืม
3 สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆก่อนที่ทุกอย่างมันจะบึ้มก็คือ เมื่อฐานราคาสูงขึ้นมาแล้ว คุณยังกล้าเล่นอะไรที่มันแพงๆ แปลว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาคุณเนี่ย จะกว้างมาก การเคลื่อนไหวของกรอบราคาที่กว้างนำมาซึ่งความผันผวนสูง
ครับ ครับ
นะครับ เมื่อคุณเจอจุดความผันผวนที่มันรุนแรง เหวี่ยงไปเหวี่ยงมารุนแรง ก็แปลว่าใกล้บึ้ม ฟองใกล้แตก
อืมอืม
นี่ก็ได้แต่บอกมาในทำนองนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าตรรกะนี้มีคนบอกผมว่า เฮ้ย แม่งใช้ไม่ได้กับทองหรอก โอ้โฮ พูดอย่างงั้นแค่วันเดียววันต่อมาทองบึ้มเลย
ร่วงเลย <chuckles> อา
เฮ้ย นี่จริงพอดีผมโพสต์ไง พอผมโพสต์ว่า
อืม อือๆๆๆ
มีมือดีมาพิมพ์ว่า เฮ้ย ตรรกะพวกเนี้ย ชุดเนี้ยมันใช้กับทองไม่ได้หรอก
อา
วันต่อมาบึ้มเลยนะฮะ
นี่แหละเหตุผลเลยเพราะว่าเขาหาเหตุผลจะลงไม่เจอเหมือนกัน
เออ ใช่ก็
เออแบบนั้น
คืออันนี้แต่ว่าถ้าเกิดเอาภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมเนี่ย ผมคิดว่าสิ่ง ถ้าเราจะต้องระวังฟองสบู่นี้แตกนะครับ 1
ครับ
ทรัมป์หมดสมัย
อืม
ผมว่าคนมาต่อนโยบายมันจะคนละเรื่องแล้ว
ครับ
ทรัมป์หมดสมัยนะครับ อย่างที่2 CAPEX อะเริ่มชะลอ
แผ่วๆครับ
เริ่มแผ่ว CAPEX เริ่มชะลอแปลว่า เฮ้ย เขาเริ่มเห็นแล้วว่าลงทุนไปแล้ว แม่งเต็มว่ะไม่ work
ไม่ค่อยคุ้มเว้ย <chuckles>
เออไม่คุ้ม
อะไรอย่างงี้
เริ่มไม่คุ้มนะฮะ
อืม
CAPEX เริ่มแผ่วหรือ CAPEX เริ่มลดลงนะครับ ถ้าทรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณที่เริ่มไม่ดี
ครับ
ก็ต้องระวังครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของผลประกอบการ
อืม
นะครับ ถ้าผลประกอบการในอีก 2-3 ปีข้างหน้าไม่ได้เติบโตเหมือนดั่งที่คาดหวังเนี่ย
ครับ
ก็ใกล้บึ้มเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่บอกนะฮะ
อืม
บึ้มเนี่ย อาจจะไม่ได้บึ้มแรงเหมือนตอน .com bubble เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันมี financing เป็น financing มันเป็นเหมือนแบบว่าการระดมทุนด้วยการกู้หนี้ยืมสินเยอะ
ครับ
แต่ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ อาโอเคแล้วที่ขึ้นมันก็เป็นตัวใหญ่ๆซึ่งคนเชื่อว่านี่คือแหละคือผู้เหลือรอดแน่ๆในต่อให้มันบึ้มมาก็คนลบพวกนี้แหละที่จะอยู่ต่อมันอาจจะลงไม่มากแล้วก็มีคนซื้อก็เป็นไปได้นะครับ
ใช่ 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 ครับ
มีแขก VIP มาตามแล้วเดี๋ยวผมขอรบกวนเวลาพี่ไม่เกิน5นาทีก็แล้วกันอะ
<laughs>
งั้นตรงนี้เราควรทำยังไงต้องรออีกสักหน่อยไหมหรือว่าจังหวะนี้พี่มองว่าน่าจะทยอยเก็บได้แล้วครับสำหรับหุ้น Tech หุ้น AI
เออ เราจะบอกว่ามันขึ้นมา 6 เดือน แล้วเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ 7 ติดต่อกัน ดูว่าขึ้นมาเยอะเราต้องรอไหมนะครับ
ครับ อืม
ก็ตามหลักแล้วควรรอ ถูกไหม
อืม
ขึ้นมาเยอะก็ควรรอนะครับ
ครับ
แต่ผมมีสถิติอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันว่า หุ้นอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยขึ้น 7 เดือนติด เคย
อืม
นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ 7 เดือนติดด้วยนะ แม่งขึ้น 8 เดือนติด 9 เดือนติด แล้วก็ 10 เดือนติดมาแล้ว
ครับ
ถามว่ามันขึ้นตอนนั้นเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
เขาขึ้นตอนช่วงปี 2017 ตั้งแต่เมษายนปี 2017 ถึงมกราคมปี 2018 ขึ้นทุกเดือน
อืม
แล้วไปเช็คดูตอนนั้นใคร เป็นประธานาธิบดีก็ทรัมป์สมัยแรกในปีแรก
ทรัมป์หนึ่ง ครับ อืม
สมัยแรกปีแรกนึกภาพนะแล้วตอนนี้ทรัมป์มาเป็นสมัย 2ปีแรก
ครับ ครับ อืม น่าลุ้นน่าลุ้น
ดังนั้น ถ้าเป็นผมผมคงต้องมีเกาะเกี่ยวไป กับมันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เราก็คงต้องมีอะปฏิเสธไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องมีนะครับ
ครับ อืม ครับ อ่ะงั้นผมคุยประมาณนี้ก็แล้วกันเห็นน้องสองคนน่ารักขนาดนี้เราต้องปล่อยป๊าเขาให้ไปอยู่กับลูกแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ปิงมากนะครับมาคุยกันหวังว่าทุกคนจะยังคง
<laughs> เออ
enjoy กับฟองสบู่นี้แล้วก็เตือนตัวเองไว้ด้วยว่ามีอะไรเป็นจุดที่เราระมัดระวังก่อนที่มันจะแตกได้บ้างนะครับวันนี้พี่ปิงขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีแขก VIP มาตามคุณพ่อนะครับผมก็ต้องปล่อยคุณพ่อไปนะครับให้เล่นกับลูกแต่เราได้เนื้อหาหลักใหญ่ใจความน่าจะครบถ้วนประมาณนึงแล้วล่ะก็คือหลักๆตอนนี้ทางคุณประกิตเชื่อว่าฟองสบู่แน่นอน ไม่ต้องถามเลยอันนี้ว่าฟองสบู่ไม่ฟองสบู่มันฟองสบู่อยู่แล้ว คำถามที่สำคัญกว่าคือแล้วมันจะแตกเมื่อไหร่ซึ่งไม่มีใครรู้นะครับเราอาจจะพอสังเกตสัญญาณบางอย่างได้แต่คุณปิงเชื่อว่าน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้สมมุติว่าตราบใดที่คุณทรัมป์อยู่คุณทรัมป์จะประคับประคองฟองสบู่นี้ไม่ให้แตกเนี่ยก็แปลว่าเราอาจจะมีเวลา enjoy กับตลาด กับหุ้นเทคเนี่ยอาจจะอีกสัก2ปีขึ้นไปก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้านักลงทุนเชื่อแบบนี้เนี่ยเราอาจจะไม่มีทางเลือกอื่นมากนักคืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีสัดส่วนในหุ้นพวกเทคโนโลยีเหล่านี้บ้างไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้ากลุ่มนี้มันขึ้นอย่างเดียวแล้วกลุ่มอื่นไม่ขึ้นเลยตลาดอื่นไม่ขึ้นเลยเนี่ยพอร์ตของเราจะแพ้ค่าเฉลี่ยไปเยอะมากจนเกินไปแต่ก็แน่นอนนะฮะถ้าท่านเป็นคนที่แบบไม่ชอบความเสี่ยงเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ยุ่งดีกว่าเดี๋ยวมันจะแตกไม่รู้เมื่อไหร่ไม่อยากจะไป คาดหวังอะไรที่มัน ขึ้นมาเยอะมากขนาดนี้แล้วเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของท่านท่านจะไม่ลงทุนก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าเราก็คุยกันบนพื้นฐานข้อมูลณวันนี้แหละที่เชื่อว่ามันอาจจะยังไม่แตกนะครับแต่มันฟองสบู่แน่ๆนะครับ ถ้าท่านเป็นคนระมัดระวังไม่อยากชอบความเสี่ยงไม่เอาความเสี่ยงนี่ก็จะไม่ลงทุนก็ไม่ว่ากันหรือบางคนบอกว่า อย่างน้อยฉันหนีทันนะก็ลองดูนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่เรายังคงจำเป็นที่ต้องมีอยู่แล้วก็หาจังหวะในการเข้าไปลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีก็แล้วกันก่อนจากกันก็เช่นเคยนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับเรามีระบบ AGM ของ IR Plus อยากจะมาเชิญชวนนะครับไม่ใช่แค่บริษัทจดทะเบียนที่ต้องมีประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีถึงจะใช้ได้นะครับผมเชื่อว่า พวกคอนโดหมู่บ้านสมาคมอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องมีการจัดประชุมนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เป็นสมาชิกอย่างเนี้ยก็ใช้ได้เช่นกันลองแอดไลน์มาปรึกษาก่อนนะครับว่า ถ้าจะใช้ระบบเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับมันดียังไงเป็นประโยชน์ยังไงนะครับลองปรึกษาดูแอดไลน์บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนี่คือ F1 Money ประจำวันนี้นะครับที่เรามาพูดคุยกันโอกาสหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ก็น่าจะช่วงเวลาเดิมนะครับประมาณ 4 โมงนะครับหรือไม่ก็อาจจะบวกลบแถวๆนี้แหละฮะเดี๋ยวรอติดตามช่วงบ่ายๆจะมีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำนะครับลองติดตามกันได้กับ F1 Money วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Trademan แพลตฟอร์มที่ช่วยประหยัดเวลา วิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึก ลงทุนด้วยข้อมูลที่แม่นยำ รู้ทันการลงทุน ความเสี่ยง โอกาส ที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะการลงทุนที่ดีเริ่มต้นจากข้อมูลที่ใช่ ให้ Trademan เป็นผู้ช่วยส่วนตัว เพื่อให้คุณมีเวลามากขึ้นสำหรับเรื่องที่สำคัญ ใช้งาน Trademan ได้แล้ววันนี้ผ่าน www.trademan.in.th